คุณผู้ชมครับตอนนี้สงครามอิสราเอลฮามาสกำลังเดินหน้าเข้าสู่เดือนที่ 3 ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับขณะที่อิสราเอลได้ส่งสัญญาณในการปรับกลยุทธ์ใหม่ในสงครามท่ามกลางการปะทะกันอย่างดุเดือดของคู่ขัดแย้งในหลายพื้นที่ทั่วกาซาครับ
ובמסווה אזרחי יורה על כוחותינו. חלק מהאמל"ח הרב שנתפס נמצא על אחד המחבלים
กล้องติดตัวนักรบ กลุ่มฮามาสได้เผยภาพของสมาชิกกลุ่มได้ใช้เครื่องยิงจรวด
מצלמה אשר חושפת את שיטת
RPG ยิงทำลายรถหุ้มเกราะของกองทัพอิสราเอล
פעולה של האויב, שהאויב מנסה להשתמש באוכלוסייה אזרחית במסגרות לאזרח תמים
โดยกองทัพอิสราเอลเป็นผู้ เผยแพร่ภาพเหตุการณ์นี้นะครับหลังจากไปพบกล้องจากร่างของนักรบฮามาสที่ถูกสังหารในพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซา
אשר
ผู้บัญชาการกองพันทหารอิสราเอลระบุว่าภาพนี้เผยให้เห็นถึงการพรางตัวเป็นพลเรือนเพื่อลอบโจมตีกำลังพลอิสราเอล ขณะที่กลุ่มฮามาสได้เผยภาพนักรบแต่งกายในเครื่องแบบทหารช่วยกันจัดเตรียมเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังรุ่น M90 การปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสยังคงดุเดือดครับหลังจากอิสราเอลโจมตีทางอากาศในพื้นที่ตอนกลางของกาซา นี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลหลังจากการโจมตีทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 15 คน ขณะที่อาคารที่อยู่อาศัยอีกหลายแห่งในพื้นที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักท่ามกลางตัวเลขผู้เสียชีวิตสะสมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิต 207 คน และผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 338 คนนะครับและนับตั้งแต่สงครามในกาซาเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 22,185 คนแล้ว ประมาณ85% ของประชากร 2,300,000 คนในกาซาต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นและต้องพักอาศัยชั่วคราวตามสถานที่ต่างๆครับ
مسألة إنه أنا يا ريت كنت معاهم، حصلت ال4 دقائق 5 دقائق، ولا إني أنا يعني أفضل هيك عايش. الوحدة صعبة والفراق صعب، ولكن أسأل الله في بداية سنة جديدة 2024 إنه الله يهدي بال الناس ويهدي بال الشعب الفلسطيني، ونخلص من البلاء اللي ربنا اللي احنا موجودين فيه.
ตอนนี้อิสราเอลกำลัง ส่งสัญญาณถอนกำลังพลสำรองบางส่วนออกจากกาซาหลังจากประกาศลดจำนวนทหารและแผนการเปลี่ยนกลยุทธ์ครับโดยสงครามขั้นต่อไปมีแนวโน้มจะเริ่มลดระดับความเข้มข้นลง และสหรัฐเองก็แสดงจุดยืนสนับสนุนแนวทางนี้มาโดยตลอดนะครับ ขณะที่กองทัพเรือสหรัฐได้ประกาศว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบิน Gerald R. Ford กำลังเดินทางมุ่งหน้ากลับไปยังฐานที่รัฐเวอร์จิเนีย หลังจากสหรัฐได้สั่งเคลื่อนกองเรือไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนฝั่งตะวันออกในภารกิจช่วยคุ้มกันความปลอดภัยให้แก่อิสราเอลด้วยครับ เจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสของกองทัพอิสราเอลก็เปิดเผยนะครับว่ากำลังพลบางส่วนอาจจะไม่ได้กลับบ้านแต่ว่าถูกโยกย้ายจากกาซาไปประจำการบริเวณพรมแดนตอนเหนือของอิสราเอลหลังจากอิสราเอลเดินหน้าโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มเฮสบอลลาอย่างต่อเนื่องจนทำให้พื้นที่บริเวณนี้อาจจะกลายเป็นแนวรบแห่งที่2ในความขัดแย้งครั้งนี้ได้ครับ และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญของพันธมิตรกลุ่มฮามาสก็คืออิหร่านนะครับได้ส่งเรือรบอัลบอสมุ่งหน้ามายังทะเลแดงผ่านช่องแคบบับอัลมันดับ ในขณะที่อุณหภูมิความขัดแย้งในตะวันออกกลางทวีความร้อนแรงมากขึ้น สำหรับช่องแคบบับอัลมันดับถือเป็นจุดเปราะบางมากขึ้นในช่วงหลังๆครับคุณผู้ชมหลังจากเรือสินค้าหลายลำตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของกลุ่มฮูตีครับ